มื้อนี้เฮามาเซ็ตใบตอง ให้ทายว่าอีเฮ็ดหมกหยัง <laughs> เฮ็ดหมกหน่อไม้ค่ะ เฮ็ดหมกหน่อไม้กันนะคะ อยากกินหมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ อันนี้ขั้นตอนเตรียมใบตอง ใบตองป่า <laughs> ใบตองป่าค่ะ ใบตองมันแข็ง ถึงขั้นตอนปรุงเนาะ ขั้นตอนปรุงค่ะ นี่ เราก็ใส่ข้าวเบียร์ไปเลย ข้าวเบียร์ตำมาละ ตำเอา วัตถุดิบกับบ่ครบ ขาดใบผักอีตู่เนาะ หรือใบแมงลัก นี่ขาดบ่ได้ หลายแซ่บหลาย ใส่ผงนัวเข้าไปค่ะ ผงนัว ไม่มีอะไรมาก เกลือใส่ไปกับไอ้ตำพริกแล้วเนาะ ก็ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา นี่เราก็ขาดไม่ได้เลย ซิกเนเจอร์เลยค่ะเนี่ย น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า นัวๆ ค่ะ นัวๆ ใส่กะทิ ต่อไปเราก็ใส่กะทิค่ะ ใส่กะทิ นี่กะทิค่ะ เบิ่งก่อนว่าน้ำมันหลายบ่ น้ำหลายก็จะเอาใส่เบิด ขาดผักอีตู่เนาะ ชิมมันก่อน ก่อนเอาหมูใส่ แตะๆ ยังอ่อนเค็มอยู่นิดนึง เราก็มาใส่เพิ่มความนัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะ เกลือก็จะหยุมใส่อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการทำห่อหมกค่ะ ทำห่อหมก โอ้ย ไม้จิ้มฟันก็หลุด <laughs> เราก็จะมีลูกโดดใส่นะคะ ลูกโดด ใส่ลูกโดดใส่เยอะๆ เลยค่ะ เผื่อว่ามีคนชอบกิน นี่ ใบตองกันน่าน่ะ ใบตองอัน ใบตองป่า <laughs> มันจะใส่ได้ไหมเนี่ย มันจะหมกได้ไหมเนี่ย แล้วก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ หมกละหมกใหญ่เนาะ จะพยายามทำให้ได้อะ โอเค โอเคค่ะ อันนี้เราลืมใส่พริกค่ะ ใส่ลูกโดด เดี๋ยวเราจะมาแกะใส่ลูกโดดเนาะ แกะใส่ลูกโดด ใส่ลูกโดดสัก 3-4 เม็ด นี่ค่ะ แซ่บเด้อ ใส่กะทินำ เพิ่มความมัน หมูพร้อม โอ้ มื้อหน้าค่อยลด วันหลังค่อยลดเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ลูกโดด แกะใส่ลูกโดด ลืมใส่ลูกโดดค่ะตะกี้นะ วิ่งไปเอาลูกโดดมา นี่ กลัวใบตองไม่พอก็เลยทำห่อใหญ่ๆ ค่ะ ใหญ่ๆ เลย มันก็คือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาย่างไปเอาก็เจอละใบตอง อยู่นี่บ่มีอ่ะ อันนี้ได้หกหมก ไม่ได้หกเอาเจ็ดนะ มันเยอะไปมันก็แน่น มันก็กลัวใบตองมันแตก นี่ค่ะลูกโดด ลูกโดด ใส่พริกเขียวเนาะ สีแล้ว นี่ค่ะ <laughs> น้ำเหี่ย น้ำห่วย <laughs> น้ำแตก ใบตองมันหนาค่ะ ใบตองหนา เลยให้ใบตองแตก ต้องหาใบตองค่ะ หมูจุกๆ ค่ะ ลูกโดดจุกๆ นะคะ ลูกโดดจุกๆ เสียดายบ่มีผักอีตู่ใส่หยังวะ เสียดายบ่มีผักอีตู่ใส่เนาะ ว้าว หมกเบ้อเริ่มเลยค่ะ เรามาเปิดหมกหน่อไม้กันค่ะ ทำเสร็จแล้วนะ แล้วร้อนเลย โอ้โห ดู หมูเต็มเลย texture ยอด